โอเคนะครับอ่ะ by the way นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะนะครับอ่ะมาดูกันนะครับผมในแนวโจทย์โครงสร้างอะตอมนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทวนกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะนะครับผมอ่ะสิ่งที่พี่อยากขอทวนอันแรกก็คือว่าเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบพลังงานย่อยจำได้ไหมว่าเราเรียงยังไงบ้าง ว่าเราเรียงยังไงกันบ้าง 1s2 2s2 จำได้ไหมอ่ะลองจดตามพี่ครับเรามาทวนกันเนาะอ่ะทบทวนกันนะครับทบทวนกันอ่ะจำได้ไหมจำได้ไหมชั้น 1 มีกี่ห้องครับน้องครับชั้น 1 มี 1 ห้องเนาะนะครับผมก็คือห้อง S นะครับชั้น 2 มีกี่ห้องชั้น 2 มี 2 ห้องก็คือมีห้อง S แล้วก็ห้อง P ถูกไหมครับชั้น 3 มีกี่ห้องครับชั้น 3 คอนโดชั้น 3 ก็ต้องมี 3 ห้องเนาะมีห้อง S ห้อง P แล้วก็ห้อง D ถูกไหมครับมีห้อง S ห้อง P แล้วก็ห้อง D เนาะชั้น 4 มีกี่ห้องครับชั้น 4 ก็มี 4 ห้องเนาะมีห้อง S ห้อง P ห้อง D แล้วก็ห้อง F ถูกไหมครับถูกไหมอ่ะชั้น 5 ก็มี 5 ห้องเนาะอ่ะพี่ก็เขียนแค่ S P D ก็พอครับแล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะนะครับผมอ่ะแค่นี้พอหรือยังครับน้องแค่นี้เสร็จหรือยังยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราต้องเติมเลขที่หน้าห้องถูกไหมครับน้องต้องเติมเลขชั้นที่หน้าห้องถูกไหมนะครับมาดูอันแรกอันนี้ก็คือเป็นของชั้นที่1เนาะน้องก็แปะเลข1ข้างหน้าครับเป็น 1s เนาะต่อมาชั้นที่2ครับชั้นที่2ก็ใส่ 2s 2p นะครับต่อมาครับชั้นที่3ก็คือเป็น 3s 3p แล้วก็ 3d นะครับต่อมาชั้นที่4เป็น 4s 4p 4d แล้วก็ 4f นะครับส่วนชั้นที่5น้องก็ใส่ไปเลยครับ 5s 5p 5d นะครับน้องเขียนแค่นี้ก็พอนะครับไม่ต้องเขียนเยอะเนาะนะครับแล้วเราก็ไล่อย่างนี้เนาะไล่อย่างนี้ไล่อย่างนี้ถูกไหมครับถูกปะเราก็ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะนะครับซึ่งอันนี้ครับน้องครับอันนี้เป็นสิ่งที่พี่อยากให้น้องเขียนนะครับผมที่ปกกระดาษคำถามครับน้องครับเนาะคือเขาจะให้เราเข้าไปในห้องสอบก่อนเวลาเริ่มทำจริงอยู่แล้วครับเนาะคือในช่วงเวลาก่อนที่เราจะเริ่มจับเวลาจริงนะครับน้องก่อนที่เขาจะเริ่มสอบจริงเนี่ยให้น้องเขียนอันนี้ขึ้นมาก่อนเลยครับเพราะว่ายังไงอันเนี้ยน้องได้ใช้แน่ๆครับน้องได้ใช้แน่ๆเพราะฉะนั้น เขียนให้เป็นนิสัยนะครับน้องเขียนให้เป็นนิสัยเนาะนะครับ อ่ะอันนี้คือเรื่องแรกที่พี่อยากจะขอทวนน้องๆนะครับอ่ะแล้วอีกเรื่องนึงที่พี่อยากขอทวนน้องๆน้องว่าเป็นเรื่องอะไรครับน้องว่าเป็นเรื่องอะไรที่พี่จะเน้นย้ำเสมอว่ามันสำคัญมากๆน้องว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรครับ น้องว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรถ้าเราเป็น FC กันแล้วกันนะครับถ้าน้องเป็น FC พี่น้องจะต้องรู้ว่า พี่จะเน้นเรื่องนี้เสมอนะครับนั่นก็คือเรื่องอะไรครับนั่นก็คือเรื่องอะไร เรื่องที่มันมีประโยชน์กับน้องมากๆและมันจะช่วยทำให้น้องทำข้อสอบได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นน้องว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรครับถ้าน้องเป็น FC กันจริงๆเป็น FC กันจริงๆน้องต้องตอบได้เรื่องนั้นก็คือเรื่องอะไร เรื่องนั้นก็คือเรื่องอะไรครับพี่จะดีใจมากเลยถ้าน้องตอบได้ นั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คืออะไร อะไรที่มันจะทำให้เราแบบตอบหมู่ตอบคาบได้ในเวลาอันรวดเร็วบอกอิเล็กตรอนเดี่ยวก็ได้ด้วยน้องว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรครับเรื่องอะไร คือหมู่8นั่นเองถูกไหมครับคือหมู่8นั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทวนหมู่8กันสักนิดนึงนะครับหมู่8มีใครบ้างครับน้องครับหมู่8มีใครบ้างมี ฮีเลียม นีออน อาร์กอน คริปตอนซีนอนแล้วก็เรดอนถูกไหมครับ ถูกไหมอ่ะน้องครับ น้องว่าน้องจำแค่หมู่8มีใครบ้างพี่พอใจแล้วหรือยัง พี่พอใจแล้วหรือยังน้องตอบแค่ว่ามีใครบ้าง พี่พอใจแล้วหรือยังพี่ยังไม่พอใจถูกไหมถูกไหมครับอ่ะพี่จะพอใจก็ต่อเมื่ออะไร พี่จะพอใจก็ต่อเมื่อน้องจำเลขอะตอมของหมู่8ได้ด้วยถูกไหมครับ ถูกไหมอ่ะเรามาทวนกันนะครับมาทวนกันอ่ะตัวแรกฮีเลียมเลขอะตอมเท่าไหร่ครับฮีเลียมเลขอะตอมเท่าไหร่ฮีเลียม2เนาะนะครับฮีเลียม2นีออนเท่าไหร่นีออน10อาร์กอน18คริปตอน36ซีนอน54เรดอน86นะครับโอเคไหม เนาะนะครับแล้วก็หมู่8นะครับเราก็เริ่ม run ตั้งแต่คาบที่1ลงมาเรื่อยๆเลยครับน้องครับเนาะ ฮีเลียมก็คือเป็นคาบที่1เนาะนะครับผมอันนี้ก็คาบ2คาบ3คาบ4คาบ5แล้วก็คาบ6นะครับเรียงตั้งแต่คาบที่1นะครับผม โอเคไหมแต่ถ้าเป็นหมู่อื่นๆเนี่ยครับแต่ถ้าเป็นหมู่อื่นๆเนี่ย มันจะเริ่มตั้งแต่คาบที่2นะครับแต่หมู่ที่8นะครับเราจะเริ่มตั้งแต่คาบที่1นะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็น2เรื่องที่พี่อยากจะขอทบทวนก่อนที่เราจะเริ่มทำโจทย์กันจริงๆนะครับ โอเคนะต้องคล่องแล้วนะครับต้องคล่องแล้วเนาะนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูข้อแรกกันครับน้องครับ มาดูกันในข้อแรกนะครับโจทย์เขาบอกว่านะครับกำหนดธาตุ A X Y และ Z นะครับซึ่งมีเลขอะตอมนะครับดังนี้ก็คือมีเลขอะตอม13 16 33 และ 35 ตามลำดับนะครับผมอ่ะเขาถามว่าข้อใดเรียงลำดับจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวในอะตอมที่สถานะพื้นจากน้อยไปมากได้ถูกต้องนะครับผมก็ข้อนี้น้องก็ต้องไปหาจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับของ x ของ y ของ z แล้วก็ของ a ด้วยเนาะนะครับผมอ่ะน้องครับจำได้ไหม จำได้ไหมเรื่องอิเล็กตรอนเดี่ยวเราดูยังไงนะจำได้ไหม จำได้ไหมเรื่องอิเล็กตรอนเดี่ยวเราดูยังไงครับ จำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวนี้เราหายังไงนะจำได้ไหม จำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวก็คือให้เราดูที่อะไรจำได้ปะ ให้เราดูที่ subshell ที่บรรจุไม่เต็มถูกไหมครับน้องจำได้ไหม subshell ที่บรรจุไม่เต็มจะมีจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่นะครับจดลงไปครับน้อง ดู subshell ที่ บรรจุ ไม่เต็มเนาะนะครับผมเพราะว่า subshell ที่บรรจุไม่เต็มจะมีจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวหลงเหลืออยู่นั่นเองนะครับผมและ subshell ที่บรรจุไม่เต็มเนี่ยมันก็มักจะเป็น subshell ตัวสุดท้ายนะครับผม จดลงไปครับ มักจะเป็น subshell ตัวสุดท้าย โอเคไหมนะครับ ยังจำกันได้อยู่เนาะเพราะว่าใน ส่วนของข้างหน้านะครับที่เป็นเนื้อหาพี่มีแบบฝึกหัดที่ถามเรื่องจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวอยู่เนาะนะครับน้องน่าจะรู้กันอยู่เนาะนะครับยังจำกันได้กันอยู่เนาะ นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปจัดเรียงอิเล็กตรอนถูกไหมครับไปจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบพลังงานย่อยถูกไหมก็ไล่เลย 1s2 2s2 แล้วก็สุดท้ายก็ดูว่ามันมี subshell ตัวไหนที่บรรจุไม่เต็ม เราก็โฟกัสที่ตรงนั้นเนาะแล้วก็มาแตกเป็นออร์บิทัลแล้วก็เอาจำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมดใน subshell นั้นมาบรรจุลงในแต่ละออร์บิทัลแล้วก็ดูจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยว ถูกไหมครับจำกันได้ไหม นะครับ ยังจำกันได้อยู่เนาะ น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับ step แรกคือเราก็ต้องไปจัดเรียง อิเล็กตรอนถูกไหมครับแบบพลังงานย่อยเนาะนะครับ เนี่ยซึ่งพี่ก็จะเรียงอิเล็กตรอนแบบพลังงานย่อยมาให้น้องแล้วเนาะนะครับเพื่อความรวดเร็ว นะครับผมโอเคเนาะนะครับเนี่ยพี่จะเรียงแบบพลังงานย่อยมาให้น้องหมดแล้วเนาะนะครับผมก็คือเป็นของ A ที่มีเลขอะตอม13ของ X ที่มีเลขอะตอม16นะครับของ Y ที่มีเลขอะตอม33แล้วก็ของ Z ที่มีเลขอะตอม35นะครับเนาะน้องก็จัดเรียงเลยครับเนี่ย 1s2 2s2 2p6 เนี่ยน้องก็จัดเรียงแบบนี้เลยนะครับผม เนาะแล้วเราก็ดู subshell ตัวสุดท้ายครับน้องดูที่ subshell ตัวสุดท้ายเนาะอย่างเช่น A เนี่ยที่มีเลขอะตอม13นะครับ subshell ตัวสุดท้ายก็คือเป็นอะไรเป็น 3p1 ถูกไหมครับน้องเป็น 3p1 เนาะนะครับอ่ะพอได้ 3p1 เนี่ยเราทำยังไงต่อครับเราทำยังไงต่ออ่ะเราก็มาพิจารณาถูกไหมครับว่า P เนี่ยครับ P เนี่ยมีกี่เตียงถูกไหมครับห้อง P มีกี่เตียงครับน้องครับจำได้ไหม P มีกี่เตียง P มี3เตียงถูกไหมครับ P มี3เตียงเนาะนะครับหรือก็คือมี3ออร์บิทัลถูกไหมครับ ถูกไหมอ่ะทีนี้ห้อง P เนี่ยบรรจุกี่คนบรรจุกี่คนบรรจุ1คนถูกไหมอ่ะน้องก็ใส่อิเล็กตรอน1คนเข้าไปนอนในห้อง P ครับก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับ เพราะฉะนั้น A ที่มีเลขอะตอม 13 นะครับ subshell ตัวสุดท้ายก็คือ 3p1 ถูกไหมครับ ก็คือ 3p1 เนาะนะครับ และ 3p1 มีจำนวนอิเล็กตรอนอยู่กี่อิเล็กตรอนครับ มีอยู่ 1 อิเล็กตรอนเนาะ แล้วเราก็จัด 1 อิเล็กตรอนลงไปนอนในห้อง P ครับ จะได้จำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวทั้งสิ้นกี่ตัว 1 ตัวถูกไหมครับ มี 1 อิเล็กตรอนเดี่ยวเนาะนะครับผม มี 1 อิเล็กตรอนเดี่ยวเนาะนะครับ โอเคนะ อ่ะ ต่อมานะครับ X ที่มีเลขอะตอม 16 อ่ะ พี่ก็จะเรียงอิเล็กตรอนเลยเนาะ 1s2 2s2 2p6 3s2 แล้วก็ 3p4 นะครับผม อ่ะ แล้วเราก็พิจารณาที่ subshell ที่บรรจุไม่เต็มก็คือ 3p4 ถูกไหมนะครับผม 3p4 เนาะนะครับ อ่ะ พิจารณาเหมือนตะกี้นี้เลยเนาะนะครับ P ครับน้องครับ ห้อง P มีกี่เตียงครับ ห้อง P มี 3 เตียงเนาะ อ่ะ พี่ก็เขียนเตียงมา 3 เตียงเลยครับ ชึบชึบนะครับ อ่ะ 3p4 เนาะ แสดงว่ามี 4 อิเล็กตรอน อ่ะ พี่ก็เอา 4 อิเล็กตรอน ลงไปจัดเรียงครับน้องครับ จะได้อย่างนี้เนาะนะครับ 4 อิเล็กตรอนเนาะ อ่ะ มีกี่อิเล็กตรอนเดี่ยวครับน้อง มี 2 อิเล็กตรอนเดี่ยวถูกไหมครับ มี 2 อิเล็กตรอนเดี่ยวเนาะนะครับ โอเคนะ อ่ะ ต่อมา Y ที่มีเลขอะตอม 33 ครับน้องครับ Y ที่มีเลขอะตอม 33 นะครับ ก็คือ อ่ะ จัดเรียงก็จะได้อย่างนี้เนาะนะครับ ได้ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d10 แล้วก็ 4p3 ครับน้องครับ 4p3 อ่ะ เหมือนตะกี้นี้เลยครับน้องครับ 4p3 4p3 P ครับน้องครับ P ห้อง P มีกี่เตียงครับ ห้อง P มี 3 เตียงเนาะนะครับ อ่ะ พี่ก็วัด 3 เตียงครับ 4p3 4p3 มีกี่อิเล็กตรอนครับ มี 3 อิเล็กตรอนเนาะ อ่ะ พี่ก็นำ3อิเล็กตรอนไปจัดเรียงครับน้องครับนำลงไปนอนในแต่ละออร์บิทัลก็จะได้จำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวกี่ตัวครับ ได้จำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวเท่ากับ 3 อิเล็กตรอนเดี่ยวถูกไหมครับ ได้ 3 อิเล็กตรอนเดี่ยวเนาะนะครับ โอเคไหมอ่ะน้องครับ อันสุดท้ายครับน้องครับ อันสุดท้ายก็คือ Z ที่มีเลขอะตอม 35 ครับน้องครับ Z ที่มีเลขอะตอม 35 อ่ะ ก็จะจัดเรียงได้อย่างนี้เนาะนะครับ ได้ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d10 แล้วก็ 4p5 ถูกไหมครับ ได้ 4p5 เนาะ เป็น subshell ตัวสุดท้ายนะครับอ่ะหลักการเหมือนกันครับน้องครับ เหมือนกันเลยนะครับ อ่ะ P มีกี่ออร์บิทัลครับน้องครับ P มีกี่ออร์บิทัล P มี 3 เตียงหรือก็คือ 3 ออร์บิทัลเนาะนะครับ และ 4p5 เนี่ยมีกี่อิเล็กตรอน มี 5 อิเล็กตรอนเนาะนะครับ อ่ะน้องก็นำ5อิเล็กตรอนไปจัดเรียงในแต่ละออร์บิทัลได้เลยครับ 1 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ถูกไหมครับอ่ะเหลือกี่อิเล็กตรอนเดี่ยวครับ เหลือกี่อิเล็กตรอนเดี่ยว เหลืออยู่ 1 อิเล็กตรอนเดี่ยวถูกไหม เหลืออยู่ 1 อิเล็กตรอนเดี่ยวถูกไหมครับ ถูกไหมอ่ะน้องครับ น้องครับจากตรงนี้เนี่ยเราจะตอบข้อไหนดี ตอบข้อไหนดี ใครครับน้องครับ ใครครับที่มีจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวมากที่สุดก็คือใคร ก็คือใคร ก็คือ 3 อิเล็กตรอนเดี่ยวก็คือเป็น Y ถูกไหม Y นี่คือมีจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวมากสุดเลยนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นจากนี้เราตัด choice ไหนได้บ้าง ตัด 2 ทิ้ง ตัด 4 ทิ้ง ตัด 5 ทิ้ง ถูกไหมครับอ่ะไม่ 1 ก็ 3 ครับน้องครับ ไม่ 1 ก็ 3 อ่ะตอบข้อไหนดี ตอบข้อไหนดี รองจาก y ควรเป็นใครครับ รองจาก y ก็ควรเป็น x เนาะ เพราะว่า x มี 2 อิเล็กตรอนเดี่ยว ถูกไหมครับ x มี 2 อิเล็กตรอนเดี่ยว ส่วน a กับ z เนี่ยมีจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวเท่ากันเลยเนาะ ก็คือมีอยู่ 1 อิเล็กตรอนเดี่ยว ถูกไหมครับ มีอยู่ 1 อิเล็กตรอนเดี่ยวเท่ากันเลย เพราะฉะนั้น a กับ z เนี่ยต้องน้อยที่สุดครับ a กับ z ต้องน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ เราจึงตอบข้อที่ 1 ครับน้องครับ ตอบ choice ข้อที่ 1 นะครับ โอเคไหมนะครับ เนาะ แล้วพี่ถามน้องหน่อย พี่ถามน้องหน่อย น้องว่าเราจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบเต็มอย่างเนี้ยนะครับ น้องว่าเราใช้เวลานานไหม กว่าเราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบเต็ม กว่าที่เราจะพิจารณา subshell ตัวสุดท้าย แล้วก็มาวาดแต่ละออร์บิทัลว่ามันมีกี่อิเล็กตรอนเดี่ยว น้องว่ามันเสียเวลาไหมครับ มันใช้เวลานานไหม นานไหมครับ นานถูกไหม พี่ว่ามันนานนะ พี่ว่ามันนานนะครับ พี่ว่ามันนานมากเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจดอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีลัดนะครับ ที่พี่อยากจะเอามาแชร์ให้น้องๆนะครับผมอ่ะจดตรงนี้เลยครับ อีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีลัดนะครับ วิธีลัดนะครับ จดไว้เลยนะครับผมเนาะ เราจะเรียนกันทั้งวิธีเต็มแล้วก็วิธีลัดนะครับ น้องจะได้แบบเข้าใจเบสิกนะครับผม แล้วก็จะได้นำไปประยุกต์ได้ด้วยนะครับอ่ะวิธีลัดครับน้องครับ วิธีลัดนี่คือง่ายมากครับน้องครับ เป็นเรื่องเดิมๆที่พี่เคยเน้นย้ำน้องก็คือเราจะใช้หมู่ 8 ครับน้องครับ เราจะใช้หมู่ 8 มาประยุกต์ใช้นะครับอ่ะจากตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเขียน a x y z ใหม่ละกันนะครับ a x y z นะครับ a มีเลขอะตอม 13 เนาะ x มีเลขอะตอม 16 y 33 z 35อ่ะน้องครับ น้องครับ จากตรงนี้เนี่ยที่เขากำหนดเลขอะตอมนะครับของ a ของ x ของ y ของ z มา น้องสามารถตอบพี่ได้ไหมครับว่า a x y z มันอยู่หมู่ไหนครับ ตอบพี่ได้ไหม ตอบได้ไหม ตอบได้ไหมตอบได้ไหมตอบได้ถูกไหมน้อง สามารถตอบได้เนาะว่า A X Y Z อยู่หมู่ไหนถูกไหมครับ สามารถตอบได้เนาะว่า A อยู่หมู่ไหน X อยู่หมู่ไหน Z อยู่หมู่ไหน และ Y อยู่หมู่ไหนถูกไหมครับ สามารถตอบได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจำหมู่ 8 ได้ไง ถูกไหมครับ ถ้าเราจำหมู่ 8 ได้ เราสามารถบอกหมู่ในเวลาอันรวดเร็วได้เลยครับ โอเคไหม แล้วถ้าเรารู้ว่ามันอยู่หมู่ไหน เราจะรู้ทันทีครับว่า subshell ตัวสุดท้ายมันลงท้ายด้วยอะไร ถูกไหมครับ ถูกไหม สมมุติว่ามันอยู่หมู่ 1 สมมุติว่ามันอยู่หมู่ 1 แสดงว่า subshell ตัวสุดท้ายมันต้องลงท้ายด้วย s ยกกำลัง 1 แน่ๆนะครับ โอเคนะ เปลี่ยนใหม่ครับ ถ้าเป็นหมู่2นะถ้าเป็นหมู่ 2 แสดงว่า subshell ตัวสุดท้ายมันต้องลงท้ายด้วย s ยกกำลัง 2 แน่ๆ ถูกไหมครับ ถูกไหมยังจำกันได้อยู่เนาะในเรื่องของการบอกหมู่นะครับ จากการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบพลังงานย่อยถูกไหมยังจำกันได้อยู่เนาะนะครับ โอเคนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นน้องตอบพี่ซิ A ที่มีเลขอะตอม 13 A ที่มีเลขอะตอม 13 อยู่หมู่ไหนครับ อยู่หมู่ไหน อยู่หมู่ไหน อยู่หมู่ไหนอ่ะน้องครับ น้องดูตรงนี้ น้องดูตรงนี้นะนีออนเนี่ยนีออนที่มีเลขอะตอม 10 นะครับนีออนที่มีเลขอะตอม 10 อยู่หมู่ที่ 8 ถูกไหมนีออนที่มีเลขอะตอม 10 อยู่หมู่ที่ 8 เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวถัดไปที่มีเลขอะตอม 11 ก็ต้องอยู่หมู่ที่ 1 ถูกไหมครับ ก็ต้องมาขึ้นคาบใหม่ แล้วก็อยู่หมู่ที่ 1 ถูกไหมครับ 12 ก็คือขยับมาข้างๆ ก็คืออยู่หมู่ที่ 2 ถูกไหมครับ ถูกไหมอ่ะแล้ว 13 ล่ะ 13 ก็คือจะเป็นหมู่ที่ 3 นั่นเอง ถูกไหมครับ ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้น A ที่มีเลขอะตอม 13 ครับ A ที่มีเลขอะตอม 13 พี่สามารถบอกได้ทันทีเลยครับว่ามันอยู่หมู่ที่ 3 ครับ มันอยู่หมู่ที่ 3 แน่ๆนะครับ มันอยู่หมู่ที่ 3 นะครับ ส่วนคาบเนี่ยพี่ไม่จำเป็นที่ต้องมารู้ว่ามันอยู่คาบไหนถูกไหมครับ เพราะว่าการที่เราจะรู้ว่า subshell ตัวสุดท้ายมันลงท้ายด้วยอะไร เราดูแค่หมู่ครับ เราดูแค่หมู่นะครับ คาบเราไม่สนใจนะครับ ตามทันไหม ตามทันอยู่เนาะนะครับ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวต่อมาครับ x ที่มีเลขอะตอม 16 ครับน้อง x ที่มีเลขอะตอม 16 อยู่หมู่ไหนดี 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 อ่ะ น้องครับ น้องครับ เลขอะตอม 18 เลขอะตอม 18 อยู่หมู่ที่ 8 ถูกไหม เลขอะตอม 18 อยู่หมู่ที่ 8 เพราะฉะนั้นถ้าเลขอะตอม 17 ก็คือมันคือตัวที่อยู่แบบติดกับหมู่ที่ 8 ถูกไหม ก็ต้องอยู่หมู่ที่ 7 ถูกไหมครับ ถูกปะถูกไหม เลขอะตอม 18 อยู่หมู่ที่ 8 เพราะฉะนั้นเลขอะตอม 17 ก็ต้องเป็นตัวที่ติดอยู่กับหมู่ที่ 8 ก็คือหมู่ที่ 7 นั่นเอง ถูกไหมครับ ถูกไหม อันนี้คือเลขอะตอม 17 แต่ถ้าเป็นเลขอะตอม 16 ล่ะ ก็ถัดไปอีก ถูกไหม ก็คืออยู่ในหมู่ที่ 6 นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้น x ที่มีเลขอะตอม 16 นะครับ ต้องอยู่หมู่ไหน ต้องอยู่หมู่ที่ 6 ถูกไหมครับ ต้องอยู่หมู่ที่ 6 เนาะ นะครับ โอเคนะอ่ะต่อมาครับน้องต่อมา y ที่มีเลขอะตอม33อยู่หมู่ไหนครับน้อง y ที่มีเลขอะตอม13อ่ะค่อยๆคิดค่อยๆคิดเนี่ย ใช้ทริคตรงนี้เลยครับเลขอะตอม36อยู่หมู่ที่8ถูกไหมครับเลขอะตอม36อยู่หมู่ที่8แต่เราต้องการเลขอะตอมเท่าไหร่เราต้องการเลขอะตอม33อยู่หมู่ไหน ค่อยๆคิดค่อยๆคิด36อยู่หมู่ที่8อ่ะถ้าใครกลัวจะพลาดอ่ะน้องโน้ตตรงนี้ก็ได้นะครับหมู่8หมู่7หมู่6หมู่5หมู่4หมู่3อ่ะน้องดูตรงนี้ เลขอะตอม36เนี่ยอยู่หมู่ที่8เนาะเนี่ยเลขอะตอม36 36อยู่หมู่ที่8ถูกไหมครับอ่ะ35อยู่หมู่ที่7ถูกไหม34อยู่หมู่ที่6ถูกไหมครับต่อมาเลขอะตอม33อยู่หมู่ไหน เลขอะตอม33อยู่หมู่ที่5ถูกไหมครับอยู่หมู่ที่5เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น y ของเราเนี่ยที่มีเลขอะตอม33ก็ต้องอยู่หมู่ไหนนี่ไง เลขอะตอม33ก็ต้องอยู่หมู่ที่5ถูกไหมครับน้องเลขอะตอม33อยู่หมู่ที่5เนาะ นะครับ อ่ะต่อมา Z ครับน้องครับ Z ที่มีเลขอะตอม35ครับน้องเลขอะตอม35อยู่หมู่ไหนดีนี่ไงที่เราเพิ่งเขียนไปตะกี้นี้นี่ไงเราจำได้ว่าคริปตอนที่มีเลขอะตอม36อยู่หมู่ที่8เพราะฉะนั้น Z ของเราเนี่ยที่มีเลขอะตอม35ก็ต้องอยู่หมู่ที่7ถูกไหมครับก็ต้องอยู่หมู่ที่7เนาะ นะครับผม โอเคไหมนะครับโอเคนะ สามารถบอกหมู่ได้ในเวลาอันรวดเร็ว กันแล้วถูกไหมครับน่าจะทำกันได้แล้วเนาะอ่ะน้องครับจากตรงนี้ง่ายๆแล้วครับที่เหลือคือง่ายแล้วอ่ะน้องครับ ถ้าเป็นหมู่ที่3ถ้าเป็นหมู่ที่3แสดงว่า subshell ตัวสุดท้ายต้องลงท้ายด้วยอะไรครับน้องครับ หมู่ที่3 subshell ตัวสุดท้ายต้องลงท้ายด้วย P1 ถูกไหมครับต้องลงท้ายด้วย P1 ถูกไหมอ่ะต่อมาหมู่ที่6ครับน้องครับถ้าเมื่อไหร่เป็นหมู่ที่6แสดงว่า subshell ตัวสุดท้ายต้องลงท้ายด้วยอะไรครับน้องครับถ้าอยู่ในหมู่ที่6 subshell ตัวสุดท้ายต้องลงท้ายด้วย P เท่าไหร่ P เท่าไหร่ P เท่าไหร่ ยังจำกันได้ไหมยังจำกันได้ไหมถ้า P6 P6 คืออยู่ในหมู่ที่8 P5 อยู่ในหมู่ที่7เพราะฉะนั้นถ้าหมู่ที่6ก็ต้องเป็น P เท่าไหร่ก็ต้องเป็น P4 ถูกไหมครับน้องครับก็ต้องเป็น P4 ถูกไหม ถูกไหมครับ อ่ะต่อมาครับน้องครับ Y อยู่หมู่ที่5อ่ะหมู่ที่5หมู่ที่5แสดงว่ามันเป็น P เท่าไหร่ครับน้องครับ หมู่ที่5แสดงว่ามันลงท้ายด้วย P เท่าไหร่ ต้องลงท้ายด้วย P3 ถูกไหมต้องลงท้ายด้วย P3 เนาะนะครับอ่ะตัวสุดท้ายครับน้องครับตัวสุดท้ายคือหมู่ที่7เนาะ หมู่ที่7แสดงว่ามันลงท้ายด้วย P เท่าไหร่ครับน้องครับ หมู่ที่7แสดงว่าลงท้ายด้วย P P P5 ถูกไหมครับน้องครับ ลงท้ายด้วย P5 เนาะนะครับ โอเคเนาะนะครับอ่ะแล้วพอเรารู้ subshell ตัวสุดท้ายเนี่ย เราก็สามารถบอกจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวได้ในเวลาอันรวดเร็ว ถูกไหมครับ ถูกไหมเนี่ย นี้ P1 P4 P3 P5 เนี่ยเหมือนกันเลยไหมนี่ไง P1 P4 P3 แล้วก็ P5 เหมือนกันเลยครับน้องครับ เหมือนกันเลยเนาะนะครับ โอเคนะ นี่ไง มันได้เหมือนกันเลยนะครับผม แล้วก็วิธีลัดประหยัดเวลาได้เยอะมากๆครับน้อง ประหยัดเวลาได้เยอะมากๆนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะครับ พี่อยากให้น้องเรียนรู้ทั้งวิธีเต็มนะครับผม วิธีเต็มคือแบบนี้ แล้วก็วิธีลัดก็คืออันนี้ครับน้องครับ เนาะนะครับ โอเคนะ แล้วก็เวลาไปสอบเนี่ย พี่อยากให้น้องเนี่ยอย่าไปคิดเต็มเลยครับน้อง คือน้องอย่าไปหวังว่าโอเคเราคิดเต็มนะครับ เราเขียนละเอียดลงในกระดาษคำถาม กรรมการเขาจะให้คะแนนพิเศษเราไม่มีนะครับน้อง ไม่มีนะครับ เขาแค่ต้องการคำตอบที่ถูกต้องครับ โดยที่เขาไม่สนใจว่าเราจะใช้วิธีไหนนะครับผม โอเคนะครับ แต่เมื่อน้องเรียนกับพี่เนี่ย พี่ก็อยากให้น้องรู้ทั้งวิธีเต็ม แล้วก็วิธีลัดนะครับ ที่คนที่เขาแบบได้คะแนนแบบ 90 ได้100คะแนนเนี่ย เขาใช้วิธีไหนกันนะครับ โอเคเนาะนะครับ